ไปเกี่ยวแล้ว วิวสวยจริงๆ แถวบ้านผม นี่แหละครับ สไตล์นี้เลย <laughs> เดี๋ยวเราแวะร้านกาแฟกันสักหน่อยนะครับ ร้านนี้ก็หลังๆมาบ่อยเหมือนกันนะ เปิด อุ้ย นึกว่าร้านปิด แต่จริงๆแล้วเปิดนะครับ
โอเคก่อนอื่นสวัสดีก่อนนะครับเอ่อที่จริงแล้วคลิปนี้เนี่ยผม จะพูดถึงยาง Vittoria Corsa Pro นะครับที่เป็นขนาดใหม่ ยี่สิบเก้า มิล คือเคยแนะนำไปแล้วนะฮะก็คือเคยทำคลิปไว้นะเดี๋ยวจะทิ้งลิงก์ไว้ แต่ว่าวันนี้ก็ ประมาณว่าจะมารีวิว สักเล็กน้อยแล้วกันนะครับ คือตอนแรกเนี่ย ผมปั่นไปร้านกาแฟตอนเช้าใช่ไหมแล้วก็กะว่าเออเดี๋ยวคง อาจจะพูดในร้านกาแฟหรือว่าอาจจะหาที่เงียบๆพูดถึงซะหน่อยอะไรอย่างนี้นะครับ เออแต่ว่าคือเอาจริงๆก็นึกไม่ออก คือเนี่ย ผมที่ผมถ่ายคลิปตอนนี้ที่นั่งอยู่ในห้องเนี่ย เกือบสองทุ่มแหละเพราะว่าเอ๊ะนึกไม่ออกว่าแบบมันจะรีวิวรีวิวยังไงดีวะเกี่ยวกับยาง Vittoria Corsa Pro ตัวนี้นะครับ เอ่อ อย่างหนึ่งเลยที่ ที่ยังไม่ได้ใช้อย่างเต็มที่เนี่ย ก็น่าจะเป็นเรื่องเกี่ยวกับ การปั่นแข่งนะ แล้วก็ไปขึ้นเขาแบบว่า ขึ้นเขายาวๆหน่อยประมาณว่าแบบไปเขาใหญ่อะไรอย่างเงี้ยนะครับ คือโดยส่วนตัวผมอ่ะอันนี้ผมพูดตามตรงเลยนะ อย่างแรกเลยคืออ่ะอย่างหนึ่งก็ต้องบอกก่อนว่าไอ้ยางเนี้ยผมก็ไม่ได้ซื้อนะครับ คืออันนี้ก็ได้รับการสนับสนุนมาจากทาง Vittoria Thailand นะครับ เอาจริงๆคือรู้สึกชอบนะ รู้สึกชอบ คือสัมผัสแรกที่มันรู้สึกได้เลยครับ ก็คือว่า เอ่อความนุ่มนวล เนี่ยที่ในคลิปอะคือจริงๆจะพยายามถ่ายว่าเออให้เห็นว่าแบบเนี้ยก็ปั่น ปั่นเส้นทางประจำที่ผมปั่นเนี่ยมันจะประมาณไหนอะไรเงี้ยแล้วก็พื้นที่ในกรุงเทพ โอเคก็ไม่ได้ไปทั่วกรุงเทพใช่ไหมครับแต่ว่าไอ้ละแวกที่ผมอยู่อ่ะมันมันก็คือแบบแถวแถวกรุงเทพอยู่แล้วฝั่งบางนาเอ่อ อาจจะมีแบบถ้าไปสกายเลนมันก็เฉียดเฉียดไปแบบ สมุทรปราการบ้างแต่ว่าหลักๆอ่ะมันก็คือกรุงเทพแล้วก็ ผมว่าถนน เราคงไม่ต้องสาธยายมากคือมันไม่ได้แย่มากแต่ว่าโอเคจะบอกว่ามันเรียบ ก็ไม่ใช่คือถ้าเทียบง่ายๆเลยไปเทียบกับสวนผึ้งที่ผมไปอ่ะคือคนละเรื่องสวนผึ้งดีกว่านะครับ ก็ไอความถนนไม่เรียบ เส้นทางที่ปั่นในกรุงเทพอ่ะผมว่าไอยาง ที่เป็นขนาด ยี่สิบเก้า มิลของเอ่อ Vittoria Corsa Pro อ่ะ ก็ช่วยให้ขี่ได้สบายขึ้นนะเอออันเนี้ยคือต้องบอกด้วยว่าผมมาเปลี่ยนเฟรมใช่ไหมจากเอ่อ แอล สี่ มาเป็น Face สองพันยี่สิบห้า ซึ่ง ตัว แอล สี่ เนี่ยมันจะค่อนข้าง มีความ aggressive กว่าคือตัว Face เนี่ยมันจะขี่สบายกว่านะครับแต่ว่าผมมาจำความรู้สึกได้จากตอนที่ใส่ยางกับเฟรม แอล สี่ อ่ะเออนั้นก็รู้สึกได้เหมือนกันว่า ความนุ่มนวลความ เอ่อ comfortable อะไรอ่ะมันก็มาจากยางเหมือนกันนะครับ ส่วนในเรื่องของ ความเร็วเนี่ย เอ่อจริงๆอ่ะไอ้วันที่ วันที่ขี่วันแรกมั้งหรือวันที่สองเนี่ยยาง Vittoria Corsa Pro ครับมันจะมี ช่วงที่แบบ อยู่ในสกายเลนอ่ะตอนนั้นมันก็เป็นตอนตามลมแหละแล้วก็ กำลังจะออกคือคือปั่นเสร็จแล้วใช่ไหมแล้วก็แบบกำลังจะถึงตรง ก็คือจะครบใกล้จะครบรอบอ่ะแล้วก็มีแบบทำความเร็วกันอะไรเงี้ยนะครับก็ ข้างหน้าข้างหน้าผมก็จะมีอ่าพี่นุกนะครับพี่นุกอ่า Keep Pushing นะครับแล้วก็แบงซี่นะครับแบงซี่ตอนนี้ก็ ไปร่วมทีมแกรนด์ทอนตันนะฮะใน Tour of Thailand นะครับก็คือเหมือนกับเขาจะลากส่งแบงซี่ sprint นะผมก็เลยตามไปด้วยซึ่งอันนั้นน่ะก็กดทำความเร็วได้หกสิบ นะครับเออคือ จะบอกว่า ไม่ได้ไม่ได้ปั่นในความเร็วนี้ที่เป็นทางลาบเฉยๆอะที่ไม่ใช่ทางลงอะมานานมากแล้วนะเออ โอเคคืออันเนี้ยไม่ได้ไม่ได้มาว่าเออไม่ได้มาพูดว่าตัวเองเก่งอะไรอย่างนี้แต่แบบเฮ้ยไอการที่เราฝึกซ้อมมาอะไรแบบเนี้ยครับเข้ายิมด้วยแล้วก็ฝึกซ้อมในการเน้น power อะไรเงี้ยมันก็มีส่วนอยู่แล้วบวกกับการที่ผมก็จี้ อ่าสองคันถูกไหมครับคือมีคนลากให้อ่ะ มันก็มันก็สามารถที่จะส่งผล ทำให้เราไปได้เร็วอยู่แล้วแต่ว่าเออมันก็น่าประทับใจตรงที่แบบเฮ้ย เออมันมันก็เป็นความเร็วที่เราไม่ค่อยได้แบบ ไปถึงบ่อยๆอะไรเงี้ยก็ผมว่า ยางก็น่าจะมีส่วนช่วยซึ่งตอนนั้นอะยางมันก็ยังถือว่าถือว่าใหม่มากนะ มันน่าจะปั่นแบบไม่ถึงร้อยโลดีอะไรเงี้ยครับก็เรียกว่าใหม่กริบๆเลย เออ นะครับก็ จะบอกว่ายางมีส่วนช่วยขนาดไหน เอ่อไหลไหมผมว่ามันก็มีความไหลไปได้ดีนะ คือมันต้องบอกอย่างนี้ผมอะใช้ Vittoria Corsa Pro มาตลอดครับ คือ โอเค อาจจะมีสลับไปใช้ตัวเป็น Corsa Next บ้างแบบถ้าเน้นซ้อมอะไรใช่ไหมแล้วผมก็จะเก็บ Corsa Pro อะเอาไว้แบบ เอาไว้ใช้แบบวันแข่งอะไรแบบเนี้ย เอออันเนี้ยแต่อันเนี้ยก็คือใช้ Corsa Pro ที่เป็น ยี่สิบเก้า มิลแบบยาวๆเลยตั้งแต่ตั้งแต่ได้รับมา ก็ถ้าดู ถ้าดูว่า ตีว่าแบบนี้เนี่ยผมขี่มาตั้งแต่วันที่สิบห้า สิบห้ามีนานะครับก็วันนี้วันนี้วันที่เท่าไหร่ วันนี้ยี่สิบเจ็ดใช่ไหมมันก็เกือบ สิบห้าวันแล้วก็ตีว่าก็ขี่มาเกือบสองอาทิตย์นะครับใช้ Corsa Pro ยี่สิบเก้ามิลตลอด นะฮะ ก็เออโดยส่วนตัวผมประทับใจอยู่แล้วคือมันชอบแบบมันเป็นความชอบส่วนตัวอยู่แล้วอะไรเงี้ยแต่นี้ทีนี้อ่ะถ้าถามว่าเอ๊ะ แล้วไอ้ตัวพวกขอบยี่สิบแปดที่ผ่านมาอะไรเงี้ยมันไม่โอเคเหรอ อืมผมว่ามันก็โอเคนะคือไอ้เรื่องความเร็วอะเอางี้แล้วกันผมว่ามันไม่ได้ต่างมากกับตัวที่มันเป็น เอ่อยี่สิบแปดมิลนะครับอันเนี้ยมันจะเป็นการเปรียบเทียบเฉพาะแค่ว่าตัวยี่สิบเก้ามิลกับ อ่ายี่สิบแปดมิลนะแล้วผมคงไม่ไปเปรียบเทียบกับยี่ห้ออื่นคือที่ผมเคยใช้มาไม่ว่าจะเป็นเอ่อ Continental เอ่อหรือจะเป็น Pirelli อะไรอย่างเงี้ยคือยางตัวท็อปของแต่ละแบรนด์นะผมว่า ว่ากันอย่างเป็นกลางเนี่ยมัน มันก็สู้กันได้แหละครับผมไม่อยากมาตัดสินว่าไอ้อันนี้มันดีกว่าอันนี้อะไรเงี้ยเพียงแต่ว่าอ่ะผมต้องบอกตรงๆว่าอันนี้ผมได้รับ สนับสนุนมาจาก Vittoria นะแต่ว่าโอเคไอ้ที่บอกว่าชอบก็คือชอบจริงๆไม่ได้แบบไม่ได้มาอวยว่าเอ้ยฉันได้ของมาฉันก็เลยต้องชมก่อนอะไรเงี้ย ซึ่งผมมองว่าไอ้ยางตัวท็อปของแต่ละแบรนด์น่ะ มันดีพอกันแหละเอาจริงนะ โอเคมันอาจจะมี เอ่อเหนือกว่าทางด้านใดด้านหนึ่งบ้างอะไรอย่างนี้นะครับแต่ว่าอันนี้มันถ้าจะให้ยุติธรรมอ่ะมันก็ต้องมาวัดกันแบบ ใส่ยางอันนี้ไปในคือผมต้องมีโอกาสได้ใช้ทุกแบรนด์อ่ะ เออแล้วก็มาเปรียบเทียบมันต้องมีคนช่วยต้องมาดูกันไว้เส้นทางนี้ ปั่นเท่านี้ความเร็วเท่านี้ วัตต์เท่านี้ หัวใจเท่านี้อะไรเงี้ยโดยสภาพร่างกายที่มันแบบ เอ่ออยู่ในช่วงแข็งแรงพอๆกันด้วยอะไรเงี้ย สุดสุดท้ายแล้วว่ามันเป็นเรื่องความรู้สึกอะครับเออ แต่ถามว่าชอบไหมชอบรู้สึกได้ว่าขี่สนุกขึ้นขี่สบายขึ้น กว่ายี่สิบแปดมิลนะแต่ก็ไม่ได้แบบต่างกันแบบฟ้ากับเหวว่าโอ้โหถ้า ถ้าต่อไปนี้กลับไปใช้ยี่สิบแปดแย่แน่ๆเลยอะไรเงี้ยแบบไม่ใช่ครับคือก็ใช้ได้ถ้ากลับไปเป็นยี่สิบแปดก็คงจะ แข็งขึ้นนิดนึงแต่ก็ไม่ได้ทำให้ ประสิทธิภาพในการปั่นมันลดลงหรือจะทำให้แบบร่างกายมันบอบช้ำแบบปั่นนานๆแล้วจะ เอ่อเมื่อยล้าอะไรแบบนั้นนะครับ ในส่วนของเอ่อที่เขาเคลมโฆษณาเนาะว่าไอ้ยี่สิบเก้ามิลเนี่ยถ้ามันใส่กับ ขอบล้อยี่สิบห้าเนี่ยแล้วมันก็จะช่วยในเรื่องของความแอโรไดนามิกอะไรเงี้ยคือผมมองว่าอ่ะจากที่ ดูในกราฟดูอะไรนะครับมันถ้าเราแบบ คิดกันแบบไม่ต้องไม่ต้องมีความรู้ในเรื่องของหลักอากาศพลศาสตร์หรือ เทคโนโลยีอะไรเนี่ยมันคือเหมือนมันเท่ากันนะครับคือผมลองดูแล้วว่าเออมันจะดูเหมือนแบบ ข้างเอ่อเรียกว่าเหมือนว่าขอบยางกับล้ออ่ะมันจะค่อนข้างแบบ เสมอพอกันอะซึ่งตรงนี้มันก็ช่วยในการ ฝ่าลมไปทำให้ อ่าลมอ่ะที่มันผ่านไปอ่ะมันไม่เกิดเป็นแบบ ผมเรียกศัพท์ไม่ถูกอ่ะแต่มันไม่เกิดการหมุนวนอะไรสักอย่างมันก็เหมือนกับว่าผ่านไปตรงๆแต่ก็อย่างว่าผมพูด อาจจะผิดก็ได้เพราะว่าผมไม่ได้แบบมี ห้องทดลองที่จะให้เห็นคลื่นลมผ่านไปว่ามันเป็นเส้นแบบไหนเป็น หมุนวนแบบไหนอะไรเงี้ยครับเออ คือสุดท้ายแล้วก็ต้องลองนะครับก็คงต้องลองดูว่าเออจะลองหา ยี่สิบเก้ามิลมาใช้ไหมโอเคตอนเนี้ย เออมันก็ จะมีเป็น Corsa Pro แล้วก็ Corsa Next นะครับถ้าเป็นตัว Corsa Pro ก็จะอยู่ประมาณเอ่อ สองพันเจ็ดร้อย กว่าๆนะอันนี้ผมไม่แน่ใจเดี๋ยวขึ้นราคาไว้แล้วกันแล้วก็ถ้า Corsa Next ก็จะถูกลงมานะครับหรือว่าดูราคาใน เพจ Vittoria Thailand ก็ได้ก็จะมีบอกไว้ แล้วผมว่าเดี๋ยวเร็วๆนี้อีกไม่นานน่าจะมีตัวที่ ใช้สำหรับรถ ที ที ก็จะเป็น Corsa Pro Speed นะครับหรืออาจจะเป็นตัวอื่นอันนี้ผมไม่แน่ใจเหมือนกันก็ต้องรอติดตาม นะ ก็เอาเป็นว่า อืมสุดท้ายแล้วคงต้องลองครับ เออ แต่ก็เข้าใจว่าราคายางก็ไม่ใช่ถูกๆนะ เดี๋ยวว่าคิดว่าเนี่ยเดี๋ยวว่าจะลองแบบเผื่อมีโอกาสคุยกับ เพื่อนนักปั่นเนี่ยมาคุยเรื่องยางกันหน่อยว่าเอ้ยราคายางแบบความรู้สึกเป็นยังไงใช้ยางตัวท็อปตัว รองตัวซ้อมอะไรเงี้ยก็น่าสนใจเนอะ ก็เดี๋ยวมาพูดคุยทำคลิปให้ฟังแล้วกัน นะครับ สรุปง่ายๆ Vittoria Corsa Pro ขนาด ยี่สิบเก้า มิลตัดเรื่องราคาออกไปก่อน ถูกแพงไม่รู้ค่อยว่ากันนะผมชอบเออผมว่ามันขี่สนุกขึ้นนะครับสบายขึ้น เวลาลุยไปกับท้องถนนในกรุงเทพ มันมันไปได้แบบเออไม่ค่อยสะท้านแต่ก็ต้องบอกว่า มันน่าจะมีส่วนมาจากเออมันน่าจะมีส่วนมาจากเฟรมเฟสตัวใหม่ด้วยที่มันมีความ comfortable มากกว่าตัว แอล สี่ นะครับสุดท้ายก็คงต้องลองดูนะฮะถ้ามีโอกาสยังไงก็ ซื้อมาใครใช้อยู่อะไรยังไงก็ลองมาคอมเมนต์หน่อยว่ารู้สึกยังไงนะครับตัวขอบ ยี่สิบเก้า มิลนะ โอเควันนี้ก็เท่านี้แล้วกันนะครับพูดเยอะ วนไปวนมานิดนึงก็ต้องขออภัยด้วยนะครับหวังว่าภาพเสียงจะ ชัดเจนนะครับขอบคุณที่ติดตามกันแล้วเดี๋ยวเจอกันคลิปต่อๆไปนะครับ
ผมลืมบอกไปว่าผมใช้เป็นยางในนะครับ ไม่ได้เป็น tubeless แล้วก็ยางในที่ใช้จะเป็นของ Right Now สูบลมประมาณ หกสิบถึงหกสิบเอ็ด นะครับ ทั้งหน้าและหลัง ก็ประมาณนี้นะครับ ยังไงมีโอกาสก็ลองดู ใครคิดเห็นยังไงก็คอมเมนต์กันไว้นะครับ ขอบคุณครับ